ละโงกกำลังมาใหม่ๆสดๆอืม
ผมว่าในสั่งได้ประกวยจะสั่งอยู่ สี่โล
มีแต่ถุงมีแต่อันดอกงามๆพี่น้อง
ต้นนี้มันสามโล
อ่าโทมาใหม่ๆเลยตัวนี้ โอ้นะจักถุงนี่เพิ่นเอามาให้ใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดระโงกจ้ะเห็ดระโงก
เจ็ดแปดเก้า
อืม
สี่เก้าสามสิบเนี่ย
ดอกเบ้อเร่อเท่อเลย ดอกเท่าหน้าคนเลย <laughs> คือนางเบิ่งคักแต่ดอกเข้าหน้าคนเลย เอามาขายครับมาขายครับมาเบิ่งเลยครับเด้อ โอ้ยผู้ใดก็ถามหาแต่เห็ดปวก ผู้ใดก็ถามหาเห็ดปวกอันนี้ได้แต่เห็ดละโงกเห็ดปวกบ่มีมีแต่เห็ดละโงกเอาของเจ้าบ่นี่ เอา
อ๋อยกไปมาอบลบแดด
โอ้ติว่ามันยกให้คือว่ายกไม่ข่อยแน่พะนะ คุณมาอีกแล้วถุงหนึ่ง
เป็นสิบสิบเราบอกประกวย
ผู้ใดก็ถามหาแต่เห็ดปวก เห็ดละโงกมาถามหาเห็ดปวก <laughs> เห็ดปวกมาถามหาเห็ดละโงก ถามหาเห็ดเพาะเห็ดหนังไปยังสั่นละบาดนี่ เอาไหนเพิ่นเคลียร์กันก่อนพี่น้องตรงนี้คือกำลังนับกิโลกันอยู่นะครับเห็ดละโงก มาใหม่ๆนะครับ สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องครับมาฮอดตลาดอีกแล้วมื้อนี้แต่ว่าเสียอย่างเดียวพี่น้องข่อย บ่มีเห็ดปวกมื้อเนี่ย
กำลังติดตามมาหง
ก็กินข้าวกินตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นมาเบิ่งจิโปมให้เพิ่นก่อนเพิ่นสั่งจิโปมมาพี่น้องนะครับ วันนี้จานร้อยพาเลาะตลาดแต่ว่าเห็ดปวกไม่มีหมดแล้วเฮ็ดจังไดบาทนี่ผู้เพิ่นสั่งมาจังไดสิได้พี่น้อง หาเบิดตลาดแล้วบ่ได้เอาสิเดี๋ยวจานร้อยสิโทรหาสำหรับท่านที่สั่งมานะครับที่โอนเงินมาแล้วเดี๋ยวจานร้อยโทรหาเนาะบ่มีอีหลีเห็ดปวกกันมาพี่น้องมานี่ ไม่ต้องแต่เห็ดอันสลับเพาะ เห็ดปวกนี่ ไม่มีเลยครับทั้งตลาดจานร้อยเดินสำรวจเบิ่งแล้วนะครับก่อนสิท้ายคลิปนะครับบ่มีอีหลีพี่น้องเลยขอโทษขอไปหลายๆเด้อแต่ว่าจิโปม นี่มีอยู่ อันนี้อะไรเนี่ย
แมงกิรีแมงอีแมงอี
บ่ แมงอี
แมงอี
อันนี้ก็เป็นอาหารปลาอีกชนิดหนึ่งพี่น้องครับนั่นคือแมงอี จิโปม ยังมีอยู่ครับพี่น้องครับจิโปมครับแบบใส่ขี้แล้วก็ไม่ใส่ขี้นะครับแต่ว่าเพิ่นสั่งมาว่าเอาแบบใส่ขี้จานร้อยสิไปเอาให้นะครับพี่น้องมาคลิปนี้มาเลาะเบิ่งของปลาริมโขงน้ำกันอีก นะครับแม่เป้งนี่ก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ค่ะพ่อได้เล็บ
อ่ายังมียังมีพอได้เล่มแต่ว่าเห็ดปวกมันนี่บ่เห็นจักดอกเลย ป้าดมะเขือเจ้าคืองามแต่
มะเขือสวนค่ะ
มะเขือสวนนะครับผม อืมสวยๆทั้งนั้นเลยแมงแคงก็ยังมีอยู่ อ่าเดี๋ยว ไปเบิ่งอันนี้ก่อน เบิ่งออเดอร์เพิ่นก่อนนะครับนี่จดมาแล้วพี่น้องนะครับว่ามีอหยังแหน่มื้อนี้นะครับมาเลาะ ตลาดของป่าไปลุยกันเลยทางนี้พี่น้องมาได้มาเบิ่งจิปมแม่เราใส่ขี้ให้แล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวจานร้อยสิเอาไปส่งเพิ่นแต่ว่าเพิ่นสั่งมาประมาณ แปดถุง นะครับเจ็ดถุงแปดถุงพุ่นละแต่ว่าตอนนี้เพิ่นใส่มาแล้วสามถุงนะครับอันนี้คือจิปมใส่ขี้แล้ว นะครับ พร้อมส่งนะครับแต่ว่าแบบนี้คือบ่ทันได้ใส่ขี้นี่ยังไตยัวๆอยู่นี่ นะครับแบบนี้บ่ทันได้ใส่ขี้คือว่าคันส่งไปก็ยามันเน่านะพี่น้องเพราะว่ามันค่าขี้มันอยู่จิปมนี่สิเป็นหยังสิเน่าไว้ นะครับเราต้องใส่ขี้ก่อนส่ง อัดน้ำแข็งใส่กล่องโฟมนะครับ อ่ะอีแม่เรากำลังจัดการอยู่ทั้งพุ่นนะครับ เอาอีกสี่ถุงนะแม่เด้อ ครับผมเดี๋ยวลูกรอเบิ่งของเรื่อยๆนี่ละ เห็ดปวก เห็ดปวกในบ่มีเลยมื้อนี้นี่เห็นเห็นอยู่สองกระทงนี่ละแต่ว่าเพิ่นสั่งมาสี่กิโลนะครับจานร้อยหาให้เพิ่นบ่ได้มื้อนี้อ่าเดี๋ยวสิโทรหาเจ้าของเพิ่นดอกนะครับคันเพิ่นได้เบิ่งคลิปกะนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับของปลาเฮากะเห็น ซ้ำนี่ละ มื้อนี้นะครับ โอ้ยป่า โค้งอีเมลเรา
หอยนี่เขาว่าได้บ่หอยนี่
จ้า โอ้ตัวนี้เห็ดปวกล่างแล้วนะครับ ผู้เพิ่นได้เพิ่นเพิ่นอยากได้เพิ่นพอดว่าเอาดินมานำ นะครับเอาแบบห่อมาโหลดนะครับ เอาว่ากันไปพี่น้องเอ้ย นี่หนังควาย หนังควายหนังควายนี่จี้กินแซ่บขนาดพี่น้อง แก้มบักสะจวดนี่สุดยอดเลย ปลาแห้ง เอาเมื่อวานส่งให้เพื่อนเราละปลาแห้งทั้งไก่ทั้งไก่ นะครับเมื่อนี้ก็เลยมาเบิ่งอีกว่ามีบ่มีอยู่นะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้กะติ้งหนองมาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ปลาย่อนหรือว่าปลาเนื้ออ่อนปลาน้ำโขงนะพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อ อันนี้ปลาซิ่วแก้ว อันนั้นปลาขาวใหญ่ ปลาขาวกระสอบอ่ะขออนุญาตเบิ่งน้ำเพิ่นก่อน นี่ ปลาขาวกระสอบบ่เป็นถุงนะพี่น้องเด้อกระสอบเด้อครับเด้อ ฮ่าฮ่าฮ่า เอาจัดไป ปลาแดกตอนนี่ ปลาแดกตอน เห็นปลาแดกละคือพ่อละมีอยู่ในออเดอร์อยู่ กระปุกหนึ่งอยู่เพิ่นสั่งมานะครับปลาแดกกับ <coughs> กับหนังบ่หนังได้แล้วแต่ว่าปลาแดกว่านี่นี่ตัวใหญ่ๆนี่ ใช่ล่ะตัวใหญ่สุดนะเอาให้ผมได้ปุกหนึ่ง บักเอฟๆเลยนี่บ่โอ้คักขนาดเลย เออนี่เด้ปุกหนึ่ง ใหญ่คักตัวนี้เนาะเพิ่นว่าจะได้ปลาแดกตอนใหญ่เพิ่นว่า โอ้นี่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 คักบ่ปะโอเคเอาปุกนี่ละครับ แม่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นมักใหญ่ๆว่าซั่นเอาบักใหญ่ๆได้ละให้เพิ่นมันมีปลาน้อยปลากลางแล้วก็ปลาใหญ่เนาะ ตัวนี้มันเพิ่นตัดหัวพร้อมเนาะ โอ้คักคักคักอ่ะโอเคเอาปุกนี่ละเดี๋ยวไปเลาะกันแล้วกลับมาเอา นี่ โอ้ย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 ลมมาแล้วเย็นดี โอ้ยมันมาอีกแล้วปลาอันปลาอันแขใหญ่เพิ่น ตั้งแต่เห็ดเพาะเห็ดปวกบ่ทันมี อันนั้นก็เพิ่นก็ล้างแล้วเห็ดปวกนั่นก็ดี เลยบ่มีเลยอยากได้จักสี่โลบ่เห็นเลยพี่น้องมื้อนี้เอานี่เพิ่นล้างเพิ่นก็สิส่งลูกค้าคือกันครับ โอ้ยล้างบ่แม่นของข่อยเด้อบ่สิแล้วนี่เนาะ ถูออกว่าซั่นขี้ดินนี่เบิ่งตัวเพิ่นล้างแล้วพี่น้องนี่ขาวจนพันอยู่นี่ แต่ว่าพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ตัวเพิ่นอยากได้เพิ่นอยากได้แบบว่าเอาขี้ดินโอบไปนำเลยเพิ่นว่าบ่ต้องล้างนะครับมันบ่มีสันเดบาดนี่ โอ้ย มีแต่เห็ดสระเพาะ กับแมงกี้โปม
ไอ้หล่อเราอย่าได้เห็ดโป๊ะ
เออจะได้เห็ดโป๊กแต่ว่าบ่มีเห็ดโป๊ก
โอ้ยอยู่ไสน่ะดงก็ เอ้ยถีบอยู่คน
ไปหาเองบ่
บัวเขาลงเฟซนะยังก็เคลื่อนนะ
โอ้โห โอ้โอ้
บ่แม่นคนไต่ กรีดยาง
เออ เขาจะเอาไปหาน้ำปลาอย่างบ่
เออ น้ำขั้นปลายางนั่นนะ
จากแล้วเมื่อวานยังเต็มอยู่นี่ผัดมีดซีรีเนาะเมื่อวานหลายเลยเด้ มื้อนี้บ่มีเลยพี่น้องเอ้ยเอาแล้วเมื่อใดมีจังส่งให้เพิ่นเอาก็ได้เอาหยังบาดนี่ไต้ง่วงๆอยู่นี่ อึ้งหลงฤดู เออแม่ใหญ่เราคือเอาอึ้งหลงฤดูมาดีแต่ยายนี่แม่ เป็นจังไดของเจ้านี่ บุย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 อึ้งหลงฤดูพะนะ โอ้ยเบิ่งดูล่ะไข่ ย่างไปย่างมามาพออึ้งหลงฤดู เอาเทลงอีกอือเอา มาแต่ไสอีกบาดนี่อึ้งหลงฤดูนี่ ตาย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  ไม่ติสิซื้อมาต้มนี่แล้วนี่ บ่ซื้อเมื่อขายดอกแนวนี่ ซื้อมาไว้ถ้าต้มนี่แล้วนี่อึ้งหลงฤดูพะนะ มามามาเอาถุงมานะสันสิเลือกเอานี่ ไข่มันใหญ่แห้งพี่น้องไข่มันแก่แล้วพูนะ โอ้ยเอาเอาเอาพี่น้องมาเอาก่อน อืมข้าวเดียวกับเบิดดอกนี่บ่หลายปานใดมานี่ อึ่งหลงฤดูว่าสันเพิ่นว่าเอา แล้วก็เบิดดอกข้าวเดียว มันซื้อไปไว้กัมันทางใดอยู่พี่น้องแล้วบ่ซื้อไปไว้ดอก อืม
เอาปั่นนี่แล้วเนี่ย
ต้มตัวมันนอน
อ่ะ
โอ้ราคามันมาสูงตัวว่าแล้วเนาะ
เท่าไหร่กว่านี้
มันสิเบิดยามมันละคือว่าล่ะกิโลละห้าร้อยเฮ็ดจังไดซั่นน่ะห้าร้อยมันก็พอขายอยู่เด้ ผู้ซื้อก็พอซื้ออยู่มันสิเบิดแล้ว อืม พอสิซื้อไปไว้ก็บ่กล้าซื้อไปไว้ดอกเทื่อพี่น้องบ่สั่ง มันสิได้เข้าดากเจ้าของเด้นี่ กิโลละห้าร้อยเพิ่นว่าอืมเครื่องโลสองร้อยห้าสิบ นี่ประเทศไว้เครื่องโลน่ะสองร้อยห้าสิบนี่พี่น้อง เอา ไปไปเบิ่งกันต่อ
โอ้เอาอึ่งนั่นท่านเมื่อครับ
ครับผมพอดีอึ่งเพิ่นมาหลงฤดูกิโลละห้าร้อยยังแพงอยู่
ครับ เอฟ ซี ไซนอนนี่
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่มีเห็ดเสละปวกเลย เงียบเหงาเลยเนาะ อืมที่มันมีก็ไม่ได้มาเอาเนาะ
ปวกเขาก็ค่ายไม่กล้วยเบิดแล้วแต่เช้า
มีอยู่แม่นบ่มื้อเช้านั่นโอ้ย
หลายดอกเฮ็ดปวกเจ็ดโล
โอ้ ข่อยก็ว่าอยู่เห็นตัวมาหาพ่อใหญ่วินแล้วว่ามีข่อยก็เลยรับออเดอร์ มาได้มาฮอดผัดเบิดผัดว่า อืมมาฮอดผัดเบิดผัดว่า ก็เลยเอาไอ้สะดอก มื้ออื่นไปจะมีมาบ่
จังว่าที่อ่ะ
เนาะ
มันออกลายมือแล้วจังว่า
เนาะย่านมันเบิดคือว่านั่นแหละโอ้ยเอาเดี๋ยวจังสิโทรหาลูกค้าเอาขอบคุณครับ พ่อใหญ่สารวิน
ขออ่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
เจ้าว่าจะเอาเห็ดปวกไว้ข่อยเจ้าบ่ได้เอาไว้ข่อยเครียดให้เจ้าแล้ว ลูก
บ่ได้เอาไว้แล้วมันของเขาจะ
ลูกค้าก็เลยบ่ได้เลยบัตรเนี่ย เบิดแล้วอิหยังน่ะน้องเมีย
เจ้ามาเบิ่งเอาเอง
<laughs> น้องเมียน้องเมีย <laughs> น้องงัวน้องงัว บ่ได้ซ้ำ ขัดเพิ่นเอาเห็ดเพาะแทนได้ก็ใครอยู่พ่อใหญ่เอ๋ย อืม สุดตลาดแล้วบัดนี้ อิหยังอันนี้ห้างต่อ โอ้ห้างต่อก็มี สุดตลาดแล้ววันนี้ไม่มีเห็ดปวกสักดอกเลย <laughs> อดเลยมื้อนี้เห็ดปวกเงียบเหงาเลยมื้อนี้ บักหอยเดือ โอ้เฮียเสียไก่มีบักหอยเดือตัวนี้เสียไก่มื้อนี้
แม่นครับอ้ายเดี๋ยวเลยครับ
บักหอยเดือกับอีปม โอ้ยตายแล้วเห็ดปวกบ่ได้ จมหาเห็ดปวกเบิดมื้อได้มื้อนี้
พอได้มาได้ก็ได้บ่พอรู้ครับ
เออว่านหรือมื้อนี้ มื้อนี้ป่ะอ๋อ โอเคโอเค
ครับครับครับ
อืมน้องงัวคลอดเองพี่น้อง นี่ เอ้าอึ่งหยังคือตัวสีแดง
เอาอึ่งไปตัวใหญ่นี่
อึ่งหยังบ่คือใครแต่เนี่ย บ่แม่นนี่แม่อึ่งหยัง
ไปคืออึ่งเนาะ
<laughs> หนาไหมหนาคนขายอึ่งพี่น้องเอ้ย
คือกันกับอึ่ง
พระเจ้าเอื้อนว่าอึ่งหลงฤดูเนาะ เพราะว่ามันเบิดหนาอึ่งแล้วยังมีมาอยู่แสดงว่าอึ่งมันสิมาหลา อืมเอาคนเข้าไป
มีตัวไข่
เออคนเข้าไป <laughs> เอาคนเข้าไป เออเอาตัวนี้เด้พ่อขาย
ตายบ่ได้ตัวนี้
<laughs> ไปดอก หาส่งของให้พี่น้องดอกสวยแล้ว อ่ะโอเคพี่น้องครับคลิปนี้นะครับกะสิเอาไว้ซ้ำนี่นะครับเนาะนะครับของปลาริมโขงเฮามื้อนี้ก็มีแต่เห็ดเพาะ นะครับมีเห็ดเพาะมี จิโปมนะครับ นะอึ่งไข่หลงฤดูก็มีเข้ามาอยู่นะครับพี่น้องเอาจังว่ากันอะไรเพิ่มเติมติ้งหน่องเข้ามาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่น้องจวดจัดคือเก่าเฮา